เปิดภาพดาวเทียมสุดอึ้ง พบหมู่บ้านเขมรปริศนาติดชายแดนไทย ถูกสร้างแบบแปลกประหลาด เชื่อว่าหลายๆ คนที่ติดตามการปะทะระหว่างไทยกัมพูชามาโดยตลอด จะต้องทราบกันเป็นอย่างดีว่า กัมพูชามักจะรบแบบขี้ขลาด โดยเฉพาะการที่นำรถยิงจรวด BM-21 เข้าไปจอดในหมู่บ้าน และยิงออกมาใส่ฝั่งไทย มีคลิปมากมายถูกถ่ายและหลุดออกมาทั่วโลกโซเชียล ต่างพากันพูดถึงกองทัพเขมรที่ทำแบบนี้ เพราะรู้ว่าไทยไม่กล้าที่จะยิงตอบโต้เข้าไปในแหล่งชุมชน จึงทำให้ทางฝั่งกัมพูชาได้เปรียบ และนิยมเอาประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ อย่างที่ได้เห็นการชุมนุมที่บ้านหนองจาน ที่อ้างว่าประชาชนกัมพูชาออกมาประท้วง แต่แท้ที่จริงมีเหล่าทหารคอยบงการอยู่ข้างหลัง ว่าต้องทำอะไร เคลื่อนไหวอย่างไร น่าสนใจเข้าไปใหญ่นั่นก็คือเขมรรู้จุดอ่อนของเรา นั่นก็คือความเป็นสุภาพบุรุษ ไม่ยิงเข้าหมู่บ้านแน่นอน ทำให้บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา จะมีหมู่บ้านเขมร สร้างไว้เป็นกันชนจำนวนมาก แต่ล่าสุดในวันที่ 7 กันยายน 2568 ทางด้านเพจจ่าไอซ์ทับฟ้า ได้จับสังเกตความผิดปกติของหมู่บ้านแห่งหนึ่งของกัมพูชา ที่สร้างติดกับชายแดนไทย โดยจ่าไอซ์ทับฟ้า ได้โพสต์แผนที่ทางอากาศ ซึ่งมาได้เข้าไปดูแล้ว ก็เห็นความผิดปกติจริง ๆ เพราะจากในภาพจะเห็นได้ชัดว่า บ้านแต่ละหลังในหมู่บ้าน ถูกจัดวาง และมีระยะห่างเท่ากันเป๊ะ แบบน่าสงสัย แถมบ้านทุกหลังในหมู่บ้านนั้น ยังถูกสร้างออกมาในรูปแบบเหมือนกันทุกหลัง จนไม่น่าจะใช่ความบังเอิญแน่ ๆ โดยจ่าไอซ์ทับฟ้า ได้โพสต์ตั้งคำถามว่า เมื่อวาน เวลานี้ผมอยู่ที่บุรีรัมย์ผมนั่งดูแผนที่บ้านมัน ซึ่งติดกับชายแดนเรา ภูมิประเทศแปลกๆ ทำไมบ้านทุกหลังมีระยะห่างเท่ากัน แถมเหมือนกันทุกหลัง หลังคาสีเดียวกัน ตั้งตรงแนวเดียวกัน หรือมันจะไม่ใช่บ้าน อดคิดไม่ได้ครับ ซึ่งหลังจากที่จ่าไอซ์ทับฟ้าได้โพสต์ภาพพร้อมกับตั้งคำถามที่น่าสนใจทำให้มีคนไทยจำนวนมาก ที่เห็นภาพก็คิดไปในทางเดียวกันว่า อาจจะเป็นหมู่บ้าน ผู้มากบารมีคอยดูแลอยู่หรือไม่ บางคนก็ออกมาบอกว่า น่าจะเป็นหมู่บ้านทหารเขมร ซึ่งมีอยู่หลายพื้นที่ตามแนวชายแดน บางคนก็ตั้งคำถามว่า หรือจะเป็นคลังอาวุธ ค่ายทหาร ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากๆ เพราะหากเป็นหมู่บ้านที่คอยเก็บคลังอาวุธ หรือเป็นหมู่บ้านทหาร หากมีการปะทะรอบต่อไป เราจะกล้าทำลายหมู่บ้านเหล่านี้หรือไม่ แล้วเขมรก็น่าจะปั้นข่าวว่าเราโจมตีหมู่บ้านต่อไปนั่นเอง ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ